สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 15 วันนี้เป็นวันพิเศษ เพราะว่าวันนี้เราจะไปบุกบ้าน อุ๊ย รถขยับ วันนี้เราจะไปบุกบ้านดาว TikTok นะคะ ผู้ติดตาม 1.4 ล้านใน TikTok นะคะโมชิ NV เจอกันแน่วันนี้ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปรับน้องๆกันนะคะ ที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่บ้านมอลลี่กันเลยนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็รอน้องๆอยู่ที่ล็อบบี้นะคะได้นั่งอยู่ตรงนี้ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะทุกคน น่าจะแก่ขึ้นแล้วค่ะตอนนี้เขายังไม่ลงมาไม่รู้เขาทำอะไรกันอยู่ รอนานแล้วนะเนี่ยทำอะไรกันวะ แต่งตัวหรือทอผ้าเนี่ย
Later.
มาแล้วค่ะฝูงละมั่งเราเห็นแล้วนะ อ้าว สวัสดีค่ะ แต่งตัวหรือทอผ้ากันอยู่วะทำไมมันนานขนาดนั้นนะ
ผมหล่อไหมครับ
มันมืดอะ
โอ้โห
เมื่อกี้ทำอะไรกันอยู่วะทำไมมันนานขนาดนั้นนะ
เจเจไม่อาบน้ำ
ถามดี
เจจีไม่อาบน้ำครับ
ทำไมไม่อาบไปตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ผมอาบแล้วครับน้อง
ตอนเช้าจะได้เร็ว
วันนี้ว่าตี 5ตี 3กำลังหาของกินกันอยู่
จริงเหรอ
พวกมัน
และไหนบอกง่วง ตั้งแต่5 ทุ่ม
ใครพูดไม่มีนะ
เมื่อคืนน่ะ
ไม่มีนะ
ถึงห้องแล้วก็นอนเลยอ่ะ
นอน 7 โมงเช้าอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์มอลลี่บ้างวันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ เราต้องมีดิ
มีหน้าตา ที่หล่อเกินใคร
อะไรจะหล่อขนาดนั้นนะถอดแมสดิ
ก็ผมมาถ่ายโดนจอ
ไหนโดนจอ
หล่อหล่อโดนใจครับน้อง
เหลือเชื่อ
เดี๋ยววันนี้เรากำลังเดินทางไปกันที่บ้านมอลลี่นะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่บ้านมอลลี่เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปกรีดหน้าบ้านมอลลี่ ไปตีลังกา
น้องหา
ใช่ครับผมจะไปตีลังกา
เจจี
ไปตีลังกาหน้าบ้านมอลลี่ดิ
เอากี่ตลบนี้ครับทุกคน
ต้องคิดตลกดี
เอาคุณวายูคุณเงียบไปเลยนะ
หมายถึงไง ครับ
ก็ปกติ character IC ก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วค่ะ
หันกล้องลำบาก ใครที่อยากดูเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในไลฟ์นั่นแหละ ก็ใครที่แบบว่าเห็นคลิปนี้แล้วก็ไปย้อนดูในไลฟ์เอาเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะ on air หลังจากไลฟ์นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไนท์กำลังจะขึ้นไลฟ์ให้นะคะ
นี่คือเบื้องหลังนะคะนี่คือเบื้องหลังของคลิปค่ะ
เบื้องหลัง
อะไรแม่ไนท์แม่ไนท์อยู่ไหน แม่ไนท์อยู่นี่ค่ะ ไม่ใช่ วันนี้จะไม่ได้เรียกพี่ไนท์นะคะ จะเรียกขนมหวานนะคะ มามี
วันนี้วินเทอร์ไม่มานะคะทุกคนก็จะหักเงินเดือนวินเทอร์นะคะ
หักเงินเดือนค่ะ
ก็คิดอยู่ว่าจะหักเท่าไหร่ดีนะชี้
ถ้าทางที่ดีคือหักของมันแล้วมาเข้าของชิ
อือหือ
ฮะ
ไม่ดิเข้าของทุกคน
ไม่ต้องเข้าของชิก่อนไง
ไม่ใช่ครับครับ
มันต้องเข้าของทุกคน
บอสไม่ต้องเอาเงินเดือนดิบอสต้องจ่ายเงินเดือน
ใช่ เพราะแล้วก็หักของบอสมาเข้าของชิ
ไม่ได้หรอกครับทุกคนมันต้องได้
ได้บอสนู้น
อ๋อ
บอสนู้น
อ๋อบอสเออบอสมึงต้องจ่ายเงินเดือนนะเนี่ย
เออ
ชีน่ารักโอ้ยตายแล้ว
เขาบอกให้ถ่ายทุกอย่างเดี๋ยวเขาไปตัดเอง
อ๋อให้ถ่ายทุกอย่าง เช่น
เช่น
กางเกงไอจีจี
พี่น้อง
นำเสนอเกงเว้ยที่เรานำเสนอไว้อะ
ไหนนำเสนอดิรีวิวกางเกง
เวลาปวดฉี่ใช่ไหมครับทุกคน
โอ้ย
เห็นรู้ไหม
เอาดีๆนะช่องกูบินนะ YouTube กูบินอะ
ผมอะ ดูมุมกล้องดิสวัสดีครับคนดู สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกางเกงผมนะครับกางเกงผมอะซื้อมา250 บาทเองใส่สบายนะทุกคนโคตรชิลอะดูดิเห็นปะ
อ๋อ
เนี่ย
เฮ้ยมีคาบด้วยนี่เนี่ย
อุ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
กางเกงไม่ซัก กางเกงไม่ซักค่ะ
มีคราบ
กางเกงไม่ซักค่ะ
มีคราบสกปรก
สกปรกไม่มีอะไรจะพูดนอกจากความว่าสวยค่ะ
หมายถึง
โมชิสิคะจะเป็นพี่ไนท์ไปได้ยังไง
ไปโดดลงไปเลยเนี่ยสูงกว่าเนี่ย
ไม่รู้โอ้สูงด้วยนะ
ตำแหน่งกำลังแบบว่ากำลังดีเลย
ก็คือตุยเทพเจมไม่ค่อยพูดเลยนะคะเมื่อวานมีแค่
เออทำไมเราไม่พูดเลยอ่ะ
ในเกมแบบว่าพูดมากมากมากเลยอะ
เยจีมันแย่งบทไปหมดละ
อ๋อมันแยกบทไปหมดแล้ว
อ๋อเราอ๋อบทเราแบบว่า
อ๋อ
ใช่ครับ
เราโดนแย่งซีนเหรอ
ถูกต้องนะครับ
เจจิไม่ดีแล้วแบนเจจิไปอีกหนึ่งค่ะ
ถูกครับโคตรหมิ่นอะตอนนอนอะหมิ่นอะ
<laughs> มึงโดนคนละเตียงกันไม่ใช่เหรอ
เมื่อคืนเรานอนเป็นไงบ้างคะบรรยากาศในการนอน
ร้อนครับ
เออ
ทำไมเปิดแอร์
ตอนไม่เปิดแล้วนะแต่มันก็ร้อนอยู่ดีร้อนปะเป็นปะ
ร้อนร้อน
ข้าวแม่งนะ
อ๋ออากาศมั้งถ้างั้นอ่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็เลยคิดถึงบ่อยๆ
ผ้าแมงดา แปลกๆนะคะ
เกี่ยวอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยทุกคนถ้ามันไม่อยู่อ่ะมันต้องอยู่ดิต้องอยู่แหละแต่ออกไลฟ์หมดแล้วตอนนี้ก็คือไปดูเบื้องหลังกันเอาเองนะคะมาลี่ อยู่
อ้าวพี่ไนท์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เดินมาเป็นไงเซอร์ไพรส์ปะ
เดินมา
เดินมาจากบ้านเลยเดินมาแล้วเนี่ย
เดินมา พี่ขยันเนาะดูรักน้องจริงๆใช่
เอาก็รักแกไงฉันก็เลยเดินมาก็อยากเจอน้องไงเข้าใจปะ
มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเคารพพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปดูกันเอาในไลน์นะคะอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นฉากแบบให้มันดูแบบสวยไงตีท้ายครัวเข้าใจปะ
เดี๋ยววันนี้บอสจะพา
ตีท้ายครัว
วันนี้บอสจะพามอลลี่ไปไหนคะ
ตีท้ายครัว วันนี้เดี๋ยวจะพามอลลี่ยืมตัวจากคุณแม่ไปแล้วนะคะช็อตเมื่อกี้ก็อาจจะเห็นในไลฟ์ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะยืมตัวน้องออกไปทานข้าวกันข้างนอกด้วยนะคะเปิดบ้านกันคร่าวๆเล็กๆน้อยๆก็พอละมั้งทะเบียนปิดด้วยนะคะอันนี้
เซ็นเซอร์แล้วค่ะอย่าเซ็นเซอร์เดี๋ยวให้ทีมงานเซ็นเซอร์ค่ะ
เซ็นเซอร์นะคะตืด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 นะคะ
มีเพื่อนเสียงผมอยากมีแฟนคลับจอดรถประกบข้างแล้วรู้ว่าผมนั่งอยู่คันนี้
เฮ้ยแต่ทะเบียนเหมือนกัน ทะเบียนเดียวกันด้วย
ทะเบียนสวยครับแต่ไม่ต้องรู้หรอกว่าเลขไหน
อันนี้คือ เปิดบ้านได้แค่ตรงนี้ใช่ไหมเปิดได้ตรงนี้ที่เดียว กับประตูนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ก็คือใครอยู่ละแวกนี้ก็คือรู้แล้วนะคะใครจะมาโยนแบบ
ไม่ต้องไม่โยนอยู่แล้ว
ใครจะมาโยนแบบ
แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ความรักใส่หน้าบ้านก็จะเย็นๆหน่อยนะคะแบบว่าให้พื้นที่น้องนิดนึงในการแบบว่าอยู่บ้านอะไรอย่างนี้แล้วทำไมเราไม่ใส่แมสอะ
อ๋อโยนความรักใส่โอเคค่ะ อ๋ออยู่บ้านไงบอสอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่
อยู่บ้านเพิ่ง
อ๋อ
บ้าน
ออกมา
อยู่บ้านอ๋อ
เมื่อกี้เพิ่งเห็นพี่เลย
วิก็คืออยู่บ้าน
เมื่อกี้เพิ่งเห็นพี่เลยแล้วเห็นออกมาพอดี
อันนี้ก็คือชุดเดินมา
ถูกค่ะ
ใช่
ใส่ส้นสูงด้วย
ชุดเดินชุดนี้เดินมาชุดนี้เลย
ค่ะ
นี่
ค่ะตามนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันข้างนอกนะคะทุกคนแล้วก็ดูบรรยากาศข้างนอกกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะมารับน้องจากที่บ้านแล้วก็มาเปิดบ้านน้องนิดหน่อยแล้วก็คุยกับคุณแม่ไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันค่ะทุกคนไปกัน
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนวันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเลี้ยงข้าวนะครับเพราะผมเป็น The Boss เจ
อ๋อโอเค
นี่พาลูกน้องมิดไนท์ลูกน้องมาลี่
มือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายเออ
มือซ้ายผม แล้วก็5ตัวหลักไอเจแล้วก็นี่ ทีมไฟผมต้องคนนี้
ทีมไฟอ๋อโอเค
จริงๆอ่ะมิดไนท์คือบอสตัวปลอมผมอ่ะคือบอสตัวจริงครับ
นี่คือการแต่งตัวของบอสใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้มาชิวๆไงปกติมาบ่อยแล้ว
<laughs>
วันนี้ผมจะมาสอนการกินชาบูที่ถูกต้องนะครับ การที่เรากินชาบูที่ถูกต้องเนี่ยคือเราต้องสั่งไปก่อนครับ เราต้องสั่งไปเยอะๆ เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะเหลือหรือไม่เหลืออะไรนะครับ มันเป็นเรื่องของเราในอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ว่าเราจะจัดการกับมันยังไง อย่างแรกนะครับแซลมอนเรากดไปเลย4แล้ว
หมดไหม
หมดยังไงก็หมด แล้วก็ซูชิแซลมอนกดไปอีก2นะครับซูชิแซลมอนคาเวียร์กดไปอีก2นะครับแล้วร้านที่นี่ขายแต่แซลมอนเนี่ยกูเจอแต่แซลมอนไม่ใช่หรอเบคอนชีสนี่นะครับกดไป2นะครับ
จับให้ครับ เอ
เนื้อโอ้โหของดี
อกดอีกสอง
กดไปอีก2นะครับ เหมือนอะไรเหมือนอะไร
น้ำท่อม
เดี๋ยวผมลองชิมนะ
ขอความรู้สึกหน่อยครับ
เหมือนโกโก้
เหมือนอะไรนะ
เหมือนโกโก้ สเต็กแซลมอนกดไป1ซาบะย่างเกลือกดไปอีก1นี่ข้าวผัดกระเทียมว่าอร่อยอันนี้อร่อยสเต็กปลาทอดเกล็ดขนมปังซูชิซาบะดอง
อะไรหรอ
กดอีกเท่าไหร่
กดไปอีก1อะไรอะเอามาอีกแล้ว
ไอติมชาเขียวไง
โอ้ยไม่มีแล้วไอ้เขียวที่ขึ้นอะเอาวางไว้ครับเอาวางไว้เราสั่งไปเท่านี้ก่อนนะครับฟังนะเรากินชาบูเราต้องค่อยๆกินครับเราอย่าไปวู่วาม
อันนี้
แล้วโฟกัสที่หลอดนะ
อันนี้คือที่พับข้อพับ
พี่ไหนทำตามผม
ทำมา
ปักรอก่อน เป็นอะไรอ่ะ
เหมือนโกโก้
ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวกันนะคะก็
อ้าวแล้วมึงเห็น
ไม่รู้จะกินอะไรจิ้มร้านไหนได้ก็กินร้านนั้น
ผิดช่องก็เลยเปลี่ยนเป็นสูตร
รสชาติเป็นไงคะ
เหมือนอะไรอ่ะเหมือนโกโก้
กินข้าวกันแซลมอนเหรอ
สเต็กแซลมอน มันคือแบบว่าตัวหนึ่งทำได้1,000 กว่าถาดนะ
อันนี้จะเก่งอะไรตลอดเวลาแบบเห็นกล้องปุ๊บ ผมทำตัวไม่ถูกครับนี่ตอนดูคนนี้เลวซามแบบธรรมชาติ
เรียบร้อย
นอสวัสดีที อือหือ อร่อยไหม
ชาเขียวรสชาติเป็นไง
ไม่สั่งอะไรหรอคะ
เขาสั่งกันหมดแล้วค่ะ
คุณไม่สั่ง
แล้วก็ไปห้องน้ำกับบอสมาค่ะ ก็เลยไม่ได้
สั่งอีกรอบนึงสิคะ
เดี๋ยวค่อยสั่งเถอะค่ะ
มึงมันเคี้ยวหมูมันไม่สุกใช่ปะมามันลวก
แล้วทำแบบนั้นจริงๆไหม
กูผมไม่ได้เคี้ยวทุกคนมาผมไม่ได้เคี้ยวผมเอาอันนี้เอาตะเกียบบี้แล้วก็
สองรอบแล้วรอบแรกกูพอเชื่ออยู่เอาตะเกียบขี้อะอะไรกูพอเชื่อรอบสองมามันไม่สุก และหมูแบบเหมือนเคี้ยวอะไรหยาบอ่ะ
เออ
ล้วนๆแล้วอ่ะมันลวกเคี้ยวบนหม้อ
อันนี้เป็นพยานได้ใช่ไหม
นะครับครับเป็นเคี้ยว
มอยนะมันไม่มีขาวนี่มอยคราบขาวเต็มเลยอ่ะ
เอ้าไม่ใช่ข้าวที่คุณสะบัดผมเนี่ย
ปากไอ้สัตว์
กินค่ะกินโชว์หน่อยค่ะ
และ และน้ำมันเหม็นไหม
มันไม่เหม็นมันไม่เหม็น
เยี่ยม
ผมไม่ได้เคี้ยวนะทุกคนมัน
เคี้ยวไอ้สัตว์มือเคี้ยวรอบแรกพอเชื่อว่าเห็นกับไอเนี่ยตะเกียบขี้
มึงฟังเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมไอเนี่ยอย่างหมูไม้
หมูไม้
ปั๊บแล้วก็แบะๆก่อน
แบะ
มึงทำให้มันเละ
ดูว่าสุกหรือไม่สุก แล้วเฮ้ยไม่สุกนี่หว่า
แต่มึงไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแบบนั้นนะไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ได้ทำแบบนั้น
จุ่มหม้อไหน ไอ้เหี้ยน้ำดำแต่สัตว์น้ำใสมันไม่จุ่มนะไอ้เหี้ย
แซลมอนรีวิวแซลมอน
อ๋อ ของที่บอก
ไหนลองกินดิไหนลองกินดิ ฮึบนี่
หน้าเนี่ย
อร่อยเลย
แซลมอนกินแซลมอนกินพวกเดียวกันเองกันเนี่ย
อร่อยกินหัวตัวเอง
กินหัวตัวเอง
ไอ้เหี้ยตัวเจ็บแม่งมองหน้ากู
เอาแม่อะไรไป
ใครพี่ไหนพี่
ไอ้เหี้ยตัวเจ็บ
ผมไม่ใช่ใครเลยพี่
มันมองหลายรอบแล้ว
เออมอง
แล้วมีปัญหาเปล่าเฮ้ย
นี่ตัวห้ามตัวห้ามตัวเด็ก
พี่
เฮ้ยเราใจเย็นก่อน ข้างๆไม่มีข้างๆไม่มีคน
พี่ผมว่าเป็นพี่
เป็นไร
เป็นบ้าพี่ใคร
กูไม่ไหวแล้ว
ซ้อมใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือจะไป
เวลาส่งติ๊กดิ
จะขย้ำ
ตอนนี้เขาซ้อมกันอยู่นะคะเขา roleplay ร้านเหล้าอยู่นะคะ
ใครสดยกมือใครสดยกมือค่ะ
ตัวหลังแม่งแสบเลย
ตัวละตาสาม
โอ้ยเหี้ยมันนั่งกับหัวไอ้สัส
เอาเมียไม่ได้เอาผัว
คีบตุ๊กตาปะ
คีบตุ๊กตา
เอาตัวไหนให้เลือกก่อน
สีฟ้าอ้วน
เอาตัวนี้เหรอ
สีฟ้าอ้วนๆ เล็งให้ตรงนะบอส
เฮ้ย
ตาเขแล้วนะ
ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
เอาปิกาจูดีกว่าแต่น่าจะยาก
จริงเหรอเพราะว่ามันน่าจะตัวยากสุดแน่
ยัดตรงมือไม้อ่อนต้องยัดใต้โต๊ะมือไม้แข็งนั่นน่ะ
โอเค
เพราะว่าเสียตังค์ฟรีแน่ๆเลยเอาตัวไหนดีวะ
มันจะขยับวะมันมีแรงเอาไว้ขาดนะ
มันมีแรงไว้วะไปบอกเขาว่าซื้อตู้นี้
นี่อันนี้น่ารักไปอีก
เออเนี่ยอันนี้เอาไหม
ไม่เอากูอยากได้ปิกาจู ต้องทำได้ดิ
กดเลยนั่นแหละตัวนั้นแหละง่าย นั่นมันหงายท้องง่ายเชียว
ทำไมมันไม่มาวะ
อีกรอบหนึ่งได้
นี่ ต้องให้อีกรอบ เป็นสุดท้าย โอเค
สนุกละ เทป
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยมันไม่ได้เห็นปะ
เดี๋ยวแม่งจริงไอ้เนี่ยเดี๋ยวกูเรียกแก๊งมากระทืบแน่
เรียกเก่งมาทำไมล่ะ
ตังหมดแล้วเหรอ
กระทืบ
มีอีกไหม
หมดแล้วหมดแล้วครับ
ตังหมดแล้ว หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มานั่งเอื่อยๆกันอยู่ในนี้อยากทำอะไร
ฮะ
อยากทำอะไร
คอนเทนต์ของเราวันนี้ฮะ
อยากทำอะไร
ก็สิ้นสุดเพียงนั้น
คือมึงจะไม่ทำอะไรแล้วเหรอ
เอาไม่ใช่ ไม่ทำไง
จริงๆก็มากินข้าวกันค่ะ แล้วก็มานั่งคุยกันไปเจอคุณแม่มอลลี่มา แล้วก็อาจจะอยู่ด้วยกันอีกสักดึกๆ ค่อยกลับสัก6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะ ไม่ <laughs> ใครอยากให้ช่องไหนมีคอนเทนต์แบบไหนอีกเกี่ยวกับแบบว่า คนในแก๊งหรือว่าคนในสังกัดก็คอมเมนต์กันมานะคะ ลองคอมเมนต์กันมาคนละหนึ่งคอมเมนต์แบบอยากเห็นพวกพี่ๆทำอะไร หรืออยากเห็นพวกไหนทำอะไรกันก็ลองคอมเมนต์กันมาดูหนึ่งคอมเมนต์ค่ะ นอกจากเล่นเกมอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ข้างนอกที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ได้แบบเห็นตัวตนจริง ๆ มีชีวิตจริง ๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่แค่ใน IC อย่างเดียวนะคะ ได้เห็นตัวตนกันจริงๆแล้วว่าใครเป็นใครบ้างนะคะ จริงๆเรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่ว่าแบบใครเล่น IC อะไรบ้าง
สวัสดีครับผมมอลลี่นะครับมอลลี่ฮาเลมเช็ค
เช็คที่แก๊งไทยหมด
แก๊งเราครับไม่ใช่ผมเล่นเป็นมอลลี่เองครับผมที่หัวแดงๆนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยครับติดตาม TikTok molly.nv นะครับขึ้นตรงนี้ปัง ไอ้เหี้ย vlogger มืออาชีพแล้วก็ฝากติดตามนีโม่ด้วยนะครับผมนีโม่ชื่อมอลลี่ฮาเลมขึ้นตรงนี้ปังนี่
สวัสดีครับผมเจจิ ที่แบบว่าหล่อสุดในแก๊งแล้วก็ตึงด้วยใช่ปะ
ไม่
ไม่
สวัสดีครับแซลมอนครับแซลมอนลนไฟด้วยไม่ใช่
แล้วรถไฟ
ผมวายโยครับ ICYU ครับผม นั่นแหละครับวายโยครับผมนี่ครับ
เล่นโหลดเลยครับสวย
เล่นโร The Boss Midnight ค่ะ ก็เป็น The Boss Harem ค่ะ ก็อยู่ใน
เป็นเดอะบอส
IC นะคะ ทุกคนชีวิตข้างนอกก็ชิวๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก เดินเล่นวันๆแล้วก็ช่วยแม่ขายไก่ย่างอะไรเงี้ย ก็ชิวๆนะคะ พ่อก็เป็นคนขับรถไถมืออาชีพค่ะ ธรรมดา
ลำบากไหมเล่นโหลดนี้
ถามว่าลำบากไหมอะคะก็จริงๆก็เป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะว่าเวลาแบบจัดการบริหารเรื่องไก่ย่างที่บ้านอะไรเงี้ยก็คือแบบชิลแล้วก็เลยไม่มีความลำบากอะไรอะค่ะเพราะว่าเวลาคุณพ่อแบบไปขับรถไถมืออาชีพอะไรเงี้ยเราก็ไปแบบนับเงินให้คุณพ่อแบบ
Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
เงินปิวให้หน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับแก๊งเลย ไม่มีสาระเลยกว่าสาระจะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ก็โอเควันนี้เราจะมาถามคำถามที่หลายๆคนอยากรู้คำถามเชิงลึกกับโลมิดไนท์ทำไมมิดไนท์ถึงเลือกที่จะทำฮาเลมที่จะสร้างมันขึ้นมา
ต้องเกริ่นก่อนว่าไนท์เคยทำแก๊งแล้วทำกับเพื่อนนะคะเพื่อนเนี่ยก็คือแสงสวย Channel อยู่ข้างล่างช่องขึ้นแล้วตรงนี้แหละขึ้นแล้วโอเคจริงๆไนท์กับจ๊ะจ๋ารู้จักกันมานานแล้วแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมาร่วมงานกันจริงๆจังๆก็คือทำแก๊งร่วมกันเราก็เลยได้ทำ Twilight เกิดเป็น Twilight ขึ้นมานะคะแล้วก็ช่วยกันบริหารแก๊งตรงนี้จ๊ะจ๋าเป็นคนทำมาก่อนแล้วไนท์ก็เข้าไปช่วยจ๊ะจ๋าใน Twilight อีกทีนึงแล้วก็ได้เรียนรู้กับการเป็นหัวหน้าแก๊งจ๊ะจ๋าสอนอะไรไนท์อย่างหลายๆอย่างเลยนะแล้วก็ Twilight ก็แยกย้ายกันไปเติบโตด้วยปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ามันโตไปได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วเราก็เลยหยุดดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงนั้นไนท์ก็เหนื่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหยุดที่จะทำตรงนี้ตอนแรกก็คิดแล้วนะว่าจะไม่ทำละแก๊งอยากจะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรแบบ
รู้สึกอิ่มตัวไหมตอนนั้น
ใช่ๆรู้สึกเหมือนเป็นคนที่อิ่มตัวไปแล้วอะค่ะพออิ่มตัวไปแล้วปุ๊บเราก็พักตรงนั้นไปแป๊บนึงแล้วมีความคิดในหัวว่าช่องไหนก็โตขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยมีความคิดในหัวว่าเราควรที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อคนอื่นได้แล้ว ก็เลยทำสังกัดขึ้นมาพอได้ทำสังกัดปุ๊บก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็นสังกัดเนี่ยน้องๆก็ต้องเข้ามาอยู่ในสังกัดแล้วน้องๆก็ต้องมาเล่นเกมด้วยกันมันก็เลยกลายเป็นฮาเลม
เป็นฮาเลม
แล้วก็ใช่แล้วก็เป็นสังกัดข้างนอกก็คือเป็นออไนท์ก็ได้สังกัดตรงนี้มาก็เนี่ยแหละค่ะส่วนหนึ่งของฮาเลมก็คือออไนท์ออไนท์ก็คือฮาเลมฮาเลมก็คือออไนท์อยู่ดีจนทำให้เรามาอยู่กันตรงนี้
มีคนเข้ามาแล้วไปมากหน้าหลายตา
ใช่ใช่มากหน้าหลายตาค่ะอันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติเราไม่อยากจะยึดติดกับอะไรถ้าเกิดว่าคนที่เขารักเราจริงๆเขาก็จะอยู่กับเราไง
เคยมีวันที่ท้อไหม
ท้อนะ
ท้อ
อ๋อ
วันที่ท้อแบบวันที่รู้สึกท้อกับคำว่าฮาเลมเคยมีไหม
ก็มีวันที่เหนื่อยๆค่ะถามว่าท้อไหมท้อแบบดาวมากๆแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่วันนี้ท้อก็คือแบบปัญหาหลายๆอย่างมันรุมเร้าเข้ามาปัญหาเกี่ยวกับคนทำงานเกี่ยวกับคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเริ่มใหม่พรุ่งนี้แก้ปัญหาเอาไม่อยากให้ท้ออะไรง่ายๆอะค่ะธรรมดา
แข่งฮอนด้าคันนี้ เปิดไฟเลยตอนนี้ ทุกคนที่ติดตามโลมิดไนท์มาเนี่ยก็น่าจะเห็นแบบเดียวกันแหละมิดไนท์เป็นคนที่เจ้าระเบียบต้องเป๊ะ
ก็ดูเอา
คิดว่าคนแบบไหนที่เข้ากับ Haram ไม่ได้พี่ไนท์มีไหม
คนที่ไม่มีระเบียบจริงๆมอลลี่ก็รู้อยู่แล้วว่าคนแบบไหนจะเข้ากับ Haram ไม่ได้เข้ากับมิดไนท์ไม่ได้ก็เราก็รู้อยู่แล้วถูกปะก็คือหนึ่งเป็นคนที่ไม่มีระเบียบในตัวเองจัดการเรื่องเวลาไม่ได้จัดการคำพูดของตัวเองไม่ได้ก็คือไม่มีความรับผิดชอบนั่นเอง3อย่างเนี่ยแหละประมาณ3อย่างที่จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ชอบคนมีความรับผิดชอบเพราะว่าตนเองก็มีความรับผิดชอบในตัวเองระดับหนึ่งเหมือนกันก็เลยอยากให้แก๊งออกมาในรูปแบบที่เราเป็นแล้วก็อยากให้คนในแก๊งแล้วก็แก๊งเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นด้วยแล้วก็อยากให้คนในแก๊งเป็นแบบที่เราเป็นด้วยมันดีนะการมีความรับผิดชอบมันก็ดีกับทุกๆอย่างอะค่ะ
Haram มีทั้งคนเข้าแล้วก็คนออกเคยเสียใจไหมพี่กับคนที่ออกไปทำใจยากไหมสำหรับเราเรารู้ว่าคนคนเนี้ยแบบออกไปแล้วแล้วเราแบบเคยให้ใจเขาไป
ถามว่าเสียใจมันเสียใจนะที่คนคนหนึ่งที่เราตื่นมาเจอกันทุกวันรวมแก๊งกันทุกวันทุกคน2 ทุ่มรวมแก๊งนะทุกคนเวลานี้ประชุมนะเวลานั้นต้องคุยกันเวลานี้ต้องตีกันแล้วนะต้องแบบคือมี story ร่วมกันนะคะได้ทำกิจกรรมมี activity ร่วมกันแน่นอนอยู่แล้วว่าคนที่ออกไปเราก็ต้องเสียใจอยู่แล้วเราก็ต้องรู้สึกอยู่แล้วก็คือเขามาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในระยะสั้นๆก็จริงแต่เราก็รู้สึกรักเขาแล้วก็ผูกพันกับเขาไปแล้วแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางตรงนั้นไปแล้วก็เลือกที่จะมองข้ามไปดีกว่าก็ขอให้เขาคนที่เขาออกไปอะนะก็ขอให้เขาไปเจอในจุดที่ดีสังคมที่ดีขึ้นหรือว่าคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมันตรงใจกับเขาที่สุดอะไรเงี้ยเหมือนอกหักนะเหมือนอกหัก
หัวหน้าแก๊งอกหักนะครับ
ว้าย
ทุกคนอย่าออกกันบ่อย ความผูกพันตอนนี้กับ Haram เต็มร้อยนี้พี่นายให้เท่าไหร่ให้ร้อยเลย
เป็นพันนะ
เต็มพัน
ใช่เพราะว่าไนท์ให้ใจกับคนในแก๊งไปเยอะด้วยค่ะแล้วก็คือมันไม่ใช่แค่แก๊งคุณเข้าใจใช่ป่ะว่ามันไม่ใช่แค่แก๊งมันคือสังกัดด้วยแล้วการที่เรามาเล่นร่วมกันมาทำงานร่วมกันตรงเนี้ยการเล่นแก๊งอ่ะมันก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานด้วยเราก็อยากให้การทำงานของพวกคุณมันไปในทิศทางที่มันเป็นทางที่ดีดีขึ้นมันอาจจะไม่ได้ดีแบบเห็น 100%หรอกว่ามันดีอะไรเงี้ยแต่คือแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าคุณภาพชีวิตคุณก็ต้องดีขึ้นถ้าเกิดว่าคุณประพฤติตัวที่ดี
คำถามหนึ่งอันนี้ผมอยากรู้จริงๆมันมีแล้ววันที่พี่นายรู้สึกว่าแก๊งไม่ฟังอะสเปะสปะมากเลยพี่นายจัดการตรงนั้นยังไงวันที่แก๊งไม่ฟังเลยมันจะมี
มีเราอยู่ด้วยกันเรารู้ว่ามันมีรู้สึกว่าเขามีเหตุผลของเขารู้สึกว่าวันนั้นมันอาจจะเป็นวันที่ทุกคนต่างออกความคิดเห็นทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเราก็ใช้วิธีรับมือด้วยกันที่ว่าเราก็จะรับฟังเขาแล้วเราก็เฮ้ยมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงเราก็เลือกที่จะแก้ปัญหา ทีละคนเป็นรายบุคคลไปอันนี้คือวิธีแก้ปัญหาที่ดีนะคะถ้าทุกคนไม่ฟังนายก็จะถามเสมอว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าวันนี้ทำไมเงียบทำไมวันนี้ไม่ฟังเลยทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะวันนี้อะไรเงี้ยมีเหตุผลอะไรหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่าเราก็จะเลือกถามแบบนี้มากกว่าให้เหตุผลเขาแล้วก็ให้เขาให้เหตุผลเราว่าทำไมมันถึงเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นรับฟังค่ะรับฟังคือเรื่องที่ดีที่สุดนะ
ส่วนใหญ่พี่ไนท์ก็จะรับฟังคนในแก๊ง
ใช่ใช่
มากกว่าแล้วค่อย
แต่เขาจะพูดไม่พูดก็อีกเรื่องนึง
โอเคสุดท้ายนี้ฝากถึงคนอยากเข้าสังกัดออนไลน์ครับ
ก็สำหรับคนที่อยากเข้าสังกัดออนไลน์นะคะก็แค่ คุณมีใจที่จะเติบโตคุณมีใจที่จะพัฒนาตัวเองอยากมีความรับผิดชอบมากขึ้น Haram ไม่ได้เป็นแค่แก๊งแต่เป็นสังกัดการที่คุณเลือกที่จะก้าวเข้ามาอยู่กับเราเป็นครอบครัวเดียวกับเราก็ถือว่าคุณเข้ามาร่วมงานกับเราแล้วนั่นแหละก็คือช่วยเหลือกันเป็นพี่น้องกันค่ะเป็นพี่น้องกันมากกว่าจริงๆมันเป็นระบบของหัวหน้าลูกน้องก็จริงแต่การทำงานร่วมกันไอจะรับฟังในสิ่งที่คุณมีเหตุผลของคุณอะไนท์จะพยายามรับฟังให้มากที่สุดสำหรับคนที่อยากเข้าสังกัดก็ติดต่อหลังบ้านนะคะหรือว่า DM หลังบ้านมาเลยนะคะถ้าเป็นแฟนเพจได้ก็ดีค่ะแล้วก็คนที่อยากเข้าแก๊งแต่ว่าไม่ได้อยากเป็นสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อได้ที่ Haram แก๊ง ตรงนี้
แฟนเพจ
หรือว่าคนที่อยากเข้าสังกัดจริงๆก็ DM ไปที่ในคิสนะคะข้างล่างเหมือนกัน นะคะผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับสังกัดเล็กๆกลุ่มเล็กๆของพวกเราก็รอดูพวกเราเติบโตแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันค่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ perfect แต่อนาคตมันต้องดีขึ้นแน่ๆไนท์หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับผม
สู้ๆค่ะทุกคน
เยี่ยม
เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะคะยินดีต้อนรับจะกอดแน่นๆเลย